Dialogue ในทุกวินาทีที่ตาของคุณจ้องมองผ่านโทรทัศน์นะครับ ผมก็เลยอยากให้ทุกคนรอนิดหนึ่งสองปีเท่านั้นนะครับผมรับรองว่า
ฮัลโหลคุณตำรวจ
คุณตำรวจครับว่าครับ <laughs> นะครับก็จะมีคุณตำรวจมาเล่นเข็มซ่อนปลายด้วยนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ช่วยเลยเหรอ สองปีเหรอนานเกิน โอ้ขอบคุณดาวรุ่งนะครับ สวัสดีค่ะยูโยสวัสดีครับ บ้านหนูฝนตก <coughs> อันนี้ที่นี่ฟ้าร้องครับผม Say hello please hello สองปีก็รอค่ะ ไปดีฝ่า สวัสดีทุกคนนะครับ เพื่อนผมอยากวากอีกทีนึงวากลาวากวากเป็นคำที่แบบลาคุณผู้ชมแบบไปก่อนนะครับขอให้วันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอ่ะเป็นวากนะ
อืม
โอเคเบาๆนะเกรงใจแม่ด้วยแม่นั่งอยู่เดี๋ยวแม่ตกใจ
เบาๆนะ
เบาๆวากแบบเบาๆแต่ว่ามีความหมายนะครับ
แล้วกลับกล้องไปหาข้าวตอน กลับกล้องไปหาข้าวตอนมันบ้าอยู่
เออมันปรับมันไม่ได้อ่ะ
เอายังอ่ะ
อ่ะเอาเลย
ไปก่อนนะครับ ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยมีความสุขมากๆนะ
เจ็บคอไหมวะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เจ็บคอไหมวะ
ไอ้เหี้ย กูเพิ่งหายโควิดให้ไปทำกูอย่างนี้เลยนะ
ไปก่อนนะครับ
น่าจะสำลักลูกกระเดือกตาย